สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวเราจะย้ายแมคโครไปหม่องพุ้นละ หม่องรถ 10 ล้อติดจมเมื่อคืนครับ นี่อันคันส้มกันอยู่เมื่อคืน มันบ่ขึ้นครับ ก็เลยต้องย้ายแมคโครไปแล้วพี่น้องเอ้ย ย่องกันจนมุ่นอีหลีครับ สุดท้ายต้องยอมแพ้ บ่ขึ้น ก็เลย มันเละนะครับ มันเปียกฝนมันตกน้ำขึ้น เลยต้องเอาแมคโครไปแล้วครับ หม่องมันสิขึ้นนี่ละ นี่ละหม่องมันสิขึ้นแท้ๆ คอยเด้อเบา เมื่อกี้ที่ตำหัวเลย
左へ曲がります。ご注意ください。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 
แล้วมอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม ใช่ จะได้มีมอเตอร์ไซค์ใช้ด้วย
ไป เดี๋ยวเราไปลงหน้างานกันครับ งง โอ้ ขี่รถแซงมาครับ งูเขียวผ่านอยู่ทางขึ้น โอ้ พอ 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 ฮะ เดินหน้าอีกหน่อย พอ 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 เฮ้ย หอยอ้นต้นอยู่ไหม
เดี๋ยวมันขาดปุ๊บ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 ก็ได้เหยียบเบรกอ่ะ เอาออกไหม
โอ้ไปสิกาจับออก
เฮีย
ลงมา
บ้าบ่
มันตายแล้ว
บ่ตายดอก
ตาย
ตาย
เบิ่งตาขาวข้างยานสมูเขียวไหม เฮ้ย มันตายแล้ว
เอาไปเมื่อกี้
เออมันจับออกดู
ว่าเสียงหยังมาดังปักปักปักขึ้นเหยียบเบรกแม่
โอ้ยหอยอยู่จังใด
จะมาเลือดสะเหรอ
โอ้ยจังใดสิบอกหอยพอ
มือจับออกบ่กล้าจับออกแล้ว
บ่ร้อน
โอ้ตาเขา <laughs> ญาติโดนงูเขียว
ตัว
เดี๋ยวสิอันไปเอาอัน10 ล้อขึ้นครับจมไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับเอาขึ้นบ่ได้ สุดท้ายต้องย้ายแมคโครมาเอาครับ
左へ曲がります。ご注意ください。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 
โอ้ เดี๋ยวถอยลงไว้ดิ ไปครับเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในบุญแล้วพี่น้อง ไปไปไป ไปอยู่แล้ว โอ้ย10 ล้อแข้งเลยยิงอยู่ทางในพุ่นไป เจอกันบุละในแมคโครบุละ โอ้ พากันดึงครับเพราะเละเบิดแล้วครับแถวนี้ ครับยางเลิกว่ะ ทำไปเลยบ่กัน <laughs> ปุ๋ยครับ โอ้ขึ้นครับพี่น้อง หนักพี่น้องหนักขี้ดิน ดิ้นตั้งแต่พี่เนาะ แกก็ลากไปทางไกลเติบครับมันก็บ่ขึ้น โอ้ติดเครื่องไว้เลยบ่ ฟันลุ่มไว้บ่ แมคโครกำลังย่างเข้ามาครับ แมคโครกำลังเดินเข้ามา ฝนก็ตกแห้งน้ำครับเมื่อวานนี่โอ้ ดูแมคโครกำลังมา
ให้ส่งค่อยเปียกให้คุยค่อยเสียก
เอาลงตุ่มดู
ลมลอมอ้ำ
เฮ้ยแท้
กองด่ากันฟ้ากองด่ากันฟ้าป๋า
กองดักขึ้นฟ้าแล้วฝนยังสิบ่ตกแล้ว นี่สิฟ้าผ่าใส่ผู้ดัก
พี่เนาะเห็นเขาว่าเขาคอมเมนต์อ่ะ หาบ่อหยังบ่อนี่บ่แม่นปลาแท้ว่านี่ ปลาแท้มันต้อง
พี่ปลาแท้หลายเนาะ
เออ
แกว่าแกจะเปิดช่องยูทูบกันเจ้าแกว่า
แม่นบ่อ๋อ
แกได้ตรงไปน้ำแกยังเดียวแก
แกก็ช่วงนี้แกกำลังหา FC อยู่
มึงแกสิโชว์เอาหินใหญ่เข้ามาได้ไหมยังนี่
ไปแท้ได้หินใหญ่มากเลย
ไปใส่เครื่องกระบะท้ายฝาท้ายบ่มุน
พี่แกบอกว่าให้เอาลูกลังโรยก่อนแล้วก็เอาหินใส่ผมบอกว่าเอาหินใหญ่ใส่ก่อนแล้วค่อยเอาลูกลังโรยบน
ไม้มันตกแต่ละทีเดียวต้ม ต้องฟองเนี่ยหน่อย
โอ้ อ่ะเดี๋ยวจะคุย อันลูกลังลงก่อนครับ ฝนมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ มืดตึ๊บเลย ตกอีกแท้ๆแบบนี้ เอา ฝนมาแล้วพี่น้องเออ ฮู้ จมขามขึ้นเลยพี่น้องยี่โตนมันครับ พุ่มโมขึ้นเยอะมันบ่ขึ้น เดี๋ยวบ้านไปครึ่ง ซ้ำนี่มันก็เหลือบ่หลายแล้วนี่ซ้ำนี่
ว่าว่าพ่ออยู่ได้มาอยู่แล้วไปทำมันขึ้นเลย เออ
เอา ขอให้ขึ้นครับ จมข้างไว้แต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง เอาเลยเลยเลย ขึ้นแล้วครับ โอ้ ลิโตน จมถิ่มไว้แต่มื้อคืนครับ ลิโตนรถ ขึ้นได้แล้ว ฝนก็มาแล้ว โอ้โห ถ้าบ่ได้แมคโครมานี่บ่ได้ขึ้นง่ายๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเล่นครับ เอ้ย ฝนก็มาละ ย่อยมาละ ตกดีหลี ตกทุกมื้อ เรียบร้อยครับ อย่างน้อยก็ขึ้นได้แล้ว ปลอดภัยนะครับ บ่มีหยังเสียหายมากไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าเมื่อวานก็กระบอกคลัตช์มัน คอมันแตกครับ มันบิดแฮง เหลือดินอยู่นี่ก็บ่หลายครับ เดี๋ยวไปเที่ยวป่าเรากับเสี่ยเบียร์ข้าจะไปเบิ่งงานทางในครับ เพราะว่าแมคโครต้องเข้าไปเฮ็ดงานทางใน เสร็จสิ้นภารกิจการกู้ 10 ล้อครั้งนี้นะครับ ขึ้นได้ปลอดภัยครับ ลูกรังเละเบิดพี่น้อง สงสัยสิได้ปล่อยไว้ก่อนล่ะ บ่ซั้นก็ลูบๆ เอาซ้ำใดซ้ำหนึ่ง เอารถบดมาเหยียบไว้ก่อนสิได้บ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งป๋าเราสั่งงานครับ เฮ้ย โอ้ ตื่นเบิด พอ พอ ลูกพี่ เออ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ
รถอะไรที่บอยตักหินมาอย่างมันกันก็บ่บอกกันไว้